สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันนะฮะ วันนี้ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะ เกี่ยวกับการกันบ้านใน guild war นะฮะ ซึ่งเป็นการเป็นทริคที่ผมว่าได้ประโยชน์นะฮะ กับกิลอย่างมากนะฮะ อ่ะดูนะฮะ ทริคก็คือ คือเนี่ยผมทีมกิลผมเนี่ย จะอยู่ในสามดาวทอง คือตอนนี้ฮะจะอยู่ในช่วงดาวทองฮะสองดาวทองหนึ่งดาวทองเนี่ย ในช่วงดาวทองเนี่ย ผมจะใช้ทีมตั้งรับแบบนี้ โอเคครับ คือเห็นไหมฮะว่ามันมันง่ายต่อการเข้ามาตีมาก คนเห็นแล้วคนอยากตีอ่ะ เข้าใจไหมฮะ โดยโดยดาวของผมเนี่ยฮะจะเป็นผม arena เนี่ยผมจะอยู่สองดาวทอง ซึ่งเวลาเราเจอพวกสองดาวทองอะฮะ เนี่ยฮะหนึ่งดาวหนึ่งสองดาวทองเนี่ยมันจะเป็นบวกสามเห็นไหมฮะ บวกสามถ้าเราตั้งทีมกันบ้านแบบนี้ฮะ คนคนก็อยากมาตีคนที่เข้ามาคนที่สมมุติทีมอีกทีมหนึ่งเขาเปิด war เร็วใช่ไหมฮะเขาก็จะอยากเข้ามาตีกิวเราเอ่อเขาเขาไม่อยากตีตัวเราฮะ ซึ่งเพราะเพราะว่าเขาอยากได้แต้มกิลบวกสามด้วย แล้วก็อยากชนะทีมบวกสามด้วยนะฮะ ซึ่งตัวผมเนี่ยผมวางไว้ง่ายเหมือนล่อมาตีฮะ ทีมแรกเนี่ยน่าจะชนะง่ายๆฮะ แต่ส่วนทีมสองเนี่ยผมใช้ทีมอึด แล้วก็ทีมที่ผมว่าคิดว่าน่าจะเอาอยู่ฮะ มา ซึ่งผลมาดูครับเป็นยังไง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะว่าคนตีไม่เข้าเลย เอ่อ ไม่ใช่ไม่เข้าเลยฮะ คือคือคนเราจะมีโอกาสตั้งรับเสมอไงฮะ แต่ถ้าสมมุติเราเราตั้งสมมุติผมวางทีมเก่งผมไปสองอันเนี้ย จะมีโอกาสชนะ แล้วก็แพ้ เพราะว่าคนที่เข้ามาตีอ่ะจะไม่มีพวกอ่อนๆมาตีฮะ จะเป็นพวกที่คิดว่าเฮ้ยต้องชนะทีมเราแน่ๆมาตี แต่อย่างเงี้ยฮะ เหมือนเป็นการอ่อยให้คนมาตีอะฮะครับ เราก็จะได้ตั้งรับเสมออะไรแบบนี้ ซึ่งผมก็มีทริคเล็กๆน้อยๆเท่านี้แหละฮะ ดูฮะ อืม เดี๋ยวนะฮะ อ่า อันดับกิลไม่ใช่ เอ่อ เอ่อ สถิติต่อสู้ฮะ เห็นไหมฮะ อ่า ไม่ใช่ครับ สถิติตั้งรับครับ เนี่ยฮะ ก็เราก็จะกันได้เยอะครับ แล้วโอกาสที่เขาจะกิลเขาจะแพ้ก็จะมีเยอะครับ เนี่ยฮะ ดูครับ โอเคครับ ก็เท่านี้ฮะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ ติดตามกด subscribe กันได้นะฮะ ครับ สวัสดีครับ